สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถสวยๆมาให้เพื่อนรับชมอีกแล้วนะครับ เป็น Toyota Hilux Tiger เป็นรถสวยด้วยนะครับ รถมือสองไม่มีตำหนิเลย ไม่ใช่สิรถมือสองไม่มีตำหนิไม่ได้ผมรายงานตรงๆนะครับคันนี้เข้าใหม่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะครับรถมือสองมันไม่มีตำหนิไม่ได้นะครับมันต้องมีตำหนิเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับว่ารถจะสวยขนาดไหน บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปขออธิบายก่อนนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับถ้าผมแจ้งราคาไปแล้วก็บอกแพงแต่ไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนแล้วก็รายงานรถก่อนนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างแต่ทุกคลิปผมแจ้งราคาอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะว่าผมไม่แจ้งราคาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมรายงานตรงนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลทั้งหมดนะครับเรื่องสายพานหน้าเครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับยางใหม่ด้วยคันนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับปีสองพันยี่สิบบอกเลยว่าคันนี้สวยมากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ รถกระบะคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Tiger นะฮะเป็นตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสี่ ตกจดทะเบียนตรงปีนะครับเป็นปี สองพันสี่ แท้นะครับรถเดิมสวยนะครับคันนี้รถเดิมสวยมากนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยบรอนซ์เงินจากโรงงานเลยนะฮะคันนี้นะครับผมได้จัดทำ fitment นะฮะล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับบวกยางใหม่นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับยางใหม่นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะเส้นเส้นก็ยังอยู่นะครับเส้นสีฟ้าๆก็ยังอยู่นะครับซูมกันไปเลยนะครับผมคันนี้รถสวยมากนะครับเพื่อนๆรถหน้าเดิมรถท้ายเดิมนะครับเครื่องดีด้วยนะครับแอร์หนาวคันนี้นะฮะเป็นรถป้ายจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะเพื่อนๆอุตรดิตถ์นะรถสวยมากนะครับเริ่มต้นจากห้องเครื่องเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สิบหก วาล์วนะครับเทอร์โบนะเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับเป็น ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสี่ นะครับอันนี้คือเป็นรุ่นตรงปีจดทะเบียนตรงปีนะครับไม่ใช่ลากจดแน่นอนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นตัว Minor Change ก่อนที่จะเป็น Vigo แล้วนะครับรถคันนี้นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ หน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับรถหลายปีนะฮะหม้อน้ำเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็ได้เปลี่ยนของใหม่มาเรียบร้อยนะฮะแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีนะฮะส่วนเพจนะครับเพจก็ยังสวยนะครับเพจไม่เคยแกะนะครับห้องเครื่องสีเดิมนะครับห้องเครื่องสีเดิมแต่ที่ไม่เดิมคือฝากระโปรงครับฝากระโปรงเคยเปลี่ยนมานะครับโดนอะไรเล็กๆน้อยๆนะอันนี้ผมการันตีนะครับเพราะว่ารอยอาร์ครถนะก็ยังอยู่ครบนะครับแก้มเดิมนะครับแก้มยังไม่คมนะครับอันนี้เขี่ยแก้มดูเลยนะแก้มเดิมนะครับ รถบางๆนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับคันนี้ ไฟหน้าก็ยังค่อนข้างที่จะใสแต่อาจจะมีเหลืองบ้างตามอายุรถนะฮะ เหลืองบ้างตามอายุรถรถค่อนข้างที่จะเดิมนะครับคันหน้าเดิมนะฮะเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบนะครับเพื่อนๆเม็ดอาร์แก้มแก้มยังเดิมนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับเบอร์ยางด้านหน้านะครับสองสามห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปดนะครับตัวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนะเราดูจากคีบยางนะครับยีบคีบยางเนี่ยก็ยังอยู่นะครับนี่ฮะคีบยางยังอยู่นะเปลี่ยนยางมาเนี่ยวิ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังคือล้อนะครับก็จะเป็นสิบแปด สิบแปดนิ้วนะฮะ fitment นะครับเบอร์ยาง เบอร์ยางก็จะเป็นสองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับหลังจะกว้างกว่านะครับก็ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเพื่อนๆยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับคันนี้ ก็หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับโดยรวมนะรถสวยมากนะครับทรงเดิมนะครับ ทรงเดิมเดี๋ยวเราดูจากอ่า นี่ร่องกระบะกับร่องเก๋งนะครับตรงกันอยู่นะฮะนี่คือรถทรงเดิมนะครับรถทรงเดิมมากนะฮะ ดูจากนี้นะฮะรถเคยเก็บสีบ้างนะครับเก็บสีมาบ้างเป็นเรื่องปกตินะรถหลายปีนะครับอาร์คเดิมเม็ดเดิมนะครับรถไม่เคยคว่ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผม อ่ะเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับ ชุดยางอะไหล่นะครับก็ยังอยู่ครบนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเปลี่ยนอ่า ดี วี ดี ให้ด้วยนะเดี๋ยวรายงานอีกทีนึงนะครับ ด้านซ้ายนะครับกระบะท้ายนะครับ mark เดิมนะครับ mark เดิมอาร์คเดิมนะครับรอยพับเดิมนะครับจากโรงงานนะยังอยู่นะครับด้านขวานะครับ mark เดิมอาร์คเดิมนะครับจากโรงงานยังอยู่นะรถหลายปีนะครับมันต้องเก็บสีเป็นเรื่องปกติร่องกระบะนะครับยังสวยอยู่นะครับรถไม่เคยใช้งานหนักนะครับ ร่องกระบะสวยอยู่นะครับอ่ะโอเคตามนี้นะครับ รถสวยครับรถสวยมากนะครับรถไม่มีผุนะครับคันนี้ คือมันตามอายุรถนะครับอันนี้ต้องทำใจนะลูกค้าตามอายุรถนะครับรถมีการทำสีน็อตขยับทำสีเป็นเรื่องปกติสีเดิมอาจจะซีดบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องทำใจนะครับต้องเข้าใจด้วยนะส่วนกันชนด้านหลังนะครับผมก็ได้ทำการจัดปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้คือผมซื้อของใหม่ให้เลยนะครับไม่ใช่มือสองนะครับเพื่อนๆดูแลครบนะครับ ทำการเปลี่ยนกันชนหลังให้ด้วยนะครับเปลี่ยนยางใหม่นะครับแล้วก็ขอบป้ายทะเบียนเปลี่ยนให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำการเก็บริ้วรอยสีรอบคันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับเพื่อนๆภายในนะครับก็คันนี้นะครับก็จะเป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับปรับมองทัศนวิสัยนะครับเป็นไฟฟ้านะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวนี้ใช้งานได้ครบเลยนะครับแล้วตัวนี้นะฮะเป็นกระจกปรับมองข้างปรับ ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับกระจกบานเลื่อนไฟฟ้านะครับทั้งสองข้างใช้งานได้ครบนะครับ อันนี้ใช้งานได้ครบนะครับรถคันนี้นะครับภายในสวยมากนะครับภายในสวยมากก็จะมีพวงมาลัยนะครับที่ไม่ตรงรุ่นนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับลูกค้าก็ได้จัดแต่งมานะส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะฮะรถใช้น้อยแล้วใช้รักษามากนะครับเบาะก็ทรงเดิมนะครับเบาะทรงเดิมนะครับก็ได้คันนี้นะครับก็ได้ทำการติดเครื่องเสียงมานะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ลูกค้าจะหาความเพลิดเพลินให้กับเจ้าของเองนะครับอ่าโอเคภายในสวยนะครับไม่มีอะไรแตกหักนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคนะครับก็ได้จัดทำเปลี่ยน ดี วี ดี ให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับคันนี้ คันนี้อ่าถือว่าทำเยอะนะครับเปลี่ยนอะไรที่เสียนะครับเพราะรถเก่าผมแจ้งก่อนนะรถเก่ารถหลายปีมันต้องมีการ service เป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนไมล์นะครับไมล์คันนี้นะครับวิ่งเพียง สองแสนหกหมื่น กิโลนะครับก็คือมันก็ match กับปีรถนะครับก็อันนี้นะครับก็จะมีการแตกหักหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเดี๋ยวใส่บานพับให้ได้นะฮะเพราะว่าอันนี้รถมันหลายปีนะครับเกิดจากการใช้งานนะครับแต่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะฮะส่วนมากรุ่นนี้จะชอบขาดเป็นเรื่องปกติของรุ่นนี้อยู่แล้วนะ ก็สวยครับภายในสวยนะครับไม่มีอะไรเป็นรอยนะครับ คอนโซลในด้านหน้านะฮะปิดแอร์ก่อนคอนโซลในด้านหน้านะครับก็ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ รถไม่เคยตากแดดนานนะครับ คอนโซลในสวยมากนะครับคันนี้ ใช้งานแบบทนุถนอมอยู่นะครับก็แผงประตูก็ยังสวยอยู่นะครับจริงๆอ่ะมันจะมีผ้าหุ้มตรงนี้ครับทุกคน มันจะมีผ้าหุ้มตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับ มันอาจจะมีการลอกนะครับลูกค้าเก่าก็ลอกออกไปนะครับแต่สวยนะครับแต่สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ ทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับแผงประตูเหมือนกันนะครับเสานะครับ mark เดิม arc เดิมโรงงานยังอยู่ครบนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้งานดีเลยนะครับ รุ่นนี้ใช้งานดีมากนะ รุ่นนี้ประหยัดรุ่นประหยัดก่อนจะเป็นวีโก้นะครับคันนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวข้างนั้นผมไม่แกะเนาะเพราะว่าเหมือนกันนะครับสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ด้าน cab นะครับเสายังอยู่ครบนะครับเพื่อนๆสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ก็ยังสวยนะครับสวยมากนะครับ นี่ประตูนะครับประตูก็ยังปิดนุ่มอยู่นะครับ ประตูปิดนุ่มอยู่นะฮะ ก็โดยรวมถือว่าโอเคมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับเสาก็ยังเดิมนะครับไม่มีการโป๊หนานะครับรถไม่เคยตัดต่อไม่เคยจมน้ำนะครับ รถไม่เคยตัดต่อนะครับแก้มนะครับแก้มแก้มก็ไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ อันนี้น็อตไม่เคยขยับนะครับรถสวยๆนะครับรถหลายปีแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับหายากมากนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจับจองก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับโดยรวมรอบคันสวยมากนะครับ โดยรวมรอบคันสวยมากนะครับหลังคานะครับบางๆนะครับ หลังคาสวยนะครับ คันนี้ทำการทำสีมาแล้วนะครับทำสีทั้งคันนะครับคันนี้ทำสีทั้งคันนะครับ แต่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับทำสีเนื่องจากว่ามีการเกิดการซีดบ้างแลกเกอร์หมดอายุ เป็นรอยขีดข่วนนะครับเป็นเรื่องปกติของรถอยู่แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ผมได้รีวิวรถคันนี้นะครับ เป็น Toyota Hilux Tiger นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เป็นปีจดทะเบียนตรงปีนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับข้างในจะเป็นสีครีมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปี สองพันสอง ขึ้นเนี่ย สองพันสอง สองพันสาม นะครับ ภายในก็จะเป็นสีเทานะครับ ก็คือมันจะเป็นโทนสีเทาไปเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นตัว Minor ก่อนที่จะเป็น Vigo นะครับ รีวิวไปคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าละเอียดนะครับ รถช่วงล่างดีนะครับ คันนี้รถช่วงล่างดีมากนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ส่วนที่ผมดูแล ผมดูแลอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมชี้แจงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดราคาก่อนนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แพงตรงไหนนะครับ แพงตรงไหน เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ ผมก็ได้รีวิวไปคร่าวๆแล้วว่ามันแพงตรงไหนนะครับ ก็คือรถมือสองเป็นเรื่องปกติ ผมมาเก็บสีเองนะครับ รอบคันนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับ ไม่ใช่แค่ยางนะครับ ผมให้ล้อแม็กใหม่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกันชนท้ายนะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่ใช่มือสองแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับหนึ่งเปลี่ยนยาง สองเปลี่ยนล้อแม็ก สามเปลี่ยนกันชนหลังนะครับ อันนี้รถมือสองต้องมีบ้างนะครับสี่ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ต้นทุนไปอยู่ที่ไหนลูกค้าให้ดูเอาเองนะครับคำนวณเอาเองนะฮะ แล้วก็ดูแลนะครับ ผมดูแลน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ สายพานทุกเส้นนะครับ ผมดูแลให้หมดมูลค่าเท่าไหร่แล้วครับ แพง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 ตรงไหนนะครับ รถก็เข้ามาก็ค่อนข้างที่จะแพงแล้วนะครับ เพื่อนๆต้นทุนนะครับ แล้วก็ผมดูแลเรื่องตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปไปซื้อที่อื่นหรือว่าไปซื้อบ้านเองนะคันนี้ก็รถบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไปซื้อที่บ้านเอง ลูกค้าต้องมา service เองนะครับ ไม่รู้จะช่วงล่าง ไม่รู้จะน้ำมันเครื่องสายพานริ้วรอยต่างๆนะครับรถมันมีอายุอยู่แล้วนะครับ มันต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ลูกค้าต้องทำใจเองนะครับหม้อน้ำก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ ดีไม่ดี ถ้าเจอแบตเตอรี่เก่าลูกค้าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เก่าอีกนะครับ อันนี้คือผมแจ้งก่อนนะครับ แต่คือคันนี้นะครับ ผมดูแลให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ไหนจะมีค่าโอนลูกค้าก็ต้องไปโอนเองนี่ผมโอนให้ด้วยนะครับ แล้วไหนจะมีภาษีด้วยถ้าภาษีขาดลูกค้าต้องไปต่อเองด้วยนะครับ ลูกค้าลองคำนวณดูนะฮะอ่ะยางหมื่นกว่าบาทนะครับ พร้อมล้อแม็กนะครับล้อแม็กไม่เคยซ่อมไม่เคยดุ้งนะฮะล้อแม็กอาจจะเป็นมือสองนะครับ เพราะว่าผมลดต้นทุนลงไปนะครับล้อแม็กไม่เคยซ่อมแม็กพร้อมยางเนี่ยหมื่นกว่าบาทแล้วครับ นะฮะส่วนกันชนด้านหลังนะฮะกันชนด้านหลังก็ สองพันเก้าร้อยแล้วครับ อันนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะส่วนสีนะครับรอบคันนะสีก็เกือบ สองหมื่น แล้วครับ ต้องลอกทำใหม่หมดนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องสายพาน timing เท่าไหร่แล้วครับ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับทำไมผมถึงขายราคานี้นะฮะ ถ้าแพงไม่ว่ากันแต่ผมดูแลด้วยใจครับผมเป็นกันเองนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรลิงก์ไว้ด้านล่างซ้ายมือนะฮะตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับที่ผมรีวิวฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆอีกนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่องหนึ่งหกแปด Channel นะฮะอย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเดี๋ยวผมมีรถใหม่ๆแล้วก็มีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับอันนี้ เดิม แต่ฝากระโปรงไม่เดิมสีไม่เดิมนะครับ แต่รถบางครับรถบางรถบางนะฮะ รถบางนะครับประตูไม่เคยแกะนะครับ นี่ประตูไม่เคยแกะประตูปิดนิ่มๆเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะอันนี้คือสนิทแล้วนะครับ นี่คือสนิทแล้วรถเก่ารถมีอายุนะครับดูยากมากนะครับที่จะได้สภาพแบบนี้ลูกค้าอาจซื้อไปเนี่ยรถเก่าเนี่ยต้องดูแบบละเอียดมากนะครับเวลาซื้อเข้านะครับผมจะมีวารันตีนะฮะตัดต่อจมน้ำเกิดอุบัติเหตุนะครับทางเราการันตีคืนเงินล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวทำสัญญาแล้วเอาคลิปนี้ไว้เป็นประกันนะครับคันนี้นะฮะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทลูกค้าถือว่าคุ้มนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ